สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะจ๊ะกับรายการ อะไรวะลืมชื่อไปแล้วไม่ถนัด Unbox จริงๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้ทำคลิปมีอะไรที่ แบบสั่งมาออนไลน์แล้วน่าสนใจเยอะมากแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสมาแบบทำคลิปให้ดูเนาะซึ่งตอนนี้ก็โอเคจะกลับมาเริ่มทำและกับรายการ ไม่ถนัด Unbox มาเริ่มกันเลยดีกว่า นะจ๊ะ ใหญ่มากคือแบรนด์เนี้ยตัดสินใจอยู่นานมากกว่าจะแบบว่าจะซื้อเพราะว่าคือมันต้องดูโอกาสที่เราจะใช้ด้วยถ้าเราซื้อมาได้ใช้บ่อยไหมวะมันใช้สำหรับบางโอกาสอะไม่ได้ใช้ทุกวันแต่ว่าคิดว่าใช้ในการเดินทางอะรู้แหละคืออะไร บอกกันจ้า กล่องใหญ่มากดูดิ อันนี้คือกล่องอันนี้คือของในกล่อง เก่ง ไอ้ฮาเวียเนี่ยเอาไว้แบบ เนี้ย ตัวลากขึ้นมาไอตัวดึงไอตัวลากกระเป๋าอะขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็เอาอันเนี้ยเสียบเข้าไป แทนแทนแทน ชิง แบบยอดฮิตปะสี grey สี grey อะ no spon นะจ๊ะเอ็มมาหาว่าฉันแบบว่า ทำคลิปแบบมีสปอนเซอร์เขาไม่ได้สปอนฉันนะจ๊ะฉันซื้อเองจ้าเป็นหมอนรองคอที่นักกายภาพเป็นคนออกแบบมาลองกัน ทำไมวะ นี่ ใส่เข้าไป โอ้โห ค่อนข้างแน่นอะ เหมือนคนใส่เฝือกจริงๆนั่นแหละแต่ว่าเฮ้ยแต่มันสบายนะ ป้องกันคอเราอะนอนได้เลย เฮ้ยแล้วถอดแล้วมันเด้ง ค่อยๆถอดนะทุกคนมันเด้งมันจะไปโดนคนข้างๆนะเอาจริงๆ ดูนะ1 2 3ดูดิ เด้งขนาดเนี้ย ไอ้เหี้ยเครื่องบินแล้วเด้งขนาดไหนอีสัตว์คงข้างๆคงได้เอาหมอนมาฟาดหน้าหมอนที่เด้งขนาดนี้เป็นของคุณนะครับไม่ค่ะอันบอกวันนี้ก็คืออะไรจ๊ะหมอนรองคอนะ ของไซส์ L สี grey นะจ๊ะเป็นสีที่ต้องการมากอาจจะรอนานนิดนึง pre-order 15-20 วันใครจะใช้ เดินทางอะไรอย่างเงี้ยเผื่อวันด้วยนะคะเผื่อให้เขาส่งของด้วยนะจ๊ะทุกคน สำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย